สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือไมเหมือนเดิมนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะ เรื่องคำศัพท์ในบทที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเสวียจี้จือเรียนรู้ประโยคและตูเคอเหวินในบทที่สองเรื่อง我爱爸爸妈妈ฉันรักคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ห้านะคะ และนักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมคะ ตัวการ์ตูนที่กำลังเปิดหนังสืออ่านอยู่นะคะ ประโยคนั้นอ่านว่าเสวียจี้จือเสวียจี้จือเสวียจี้จือแปลว่าเรียนรู้ประโยค และตัวหนังสือสีเหลืองใหญ่ๆตรงนั้นนะคะ อ่านว่า我爱爸爸妈妈我爱爸爸妈妈我爱爸爸妈妈ฉันรักคุณพ่อคุณแม่ ให้นักเรียนจดคำแปลตามเหล่าซือด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ เหล่าซือจะอ่านทุกบรรทัดให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม我是王小华，他是我爸爸，他是我妈妈。我爱妈妈，妈妈爱我，我爱爸爸妈妈。คราวนี้มาอ่านไปทีละประโยคพร้อมกันนะคะ ประโยคที่หนึ่งอ่านว่า我是王小华我是王小华我是王小华แปลว่า ฉันคือหวังเสี่ยวหวานั่นเองค่ะ我แปลว่า ฉัน是แปลว่า คือ หรือแปลว่า เป็น หวังเสี่ยวหวาคือ ชื่อของเด็กผู้ชายคนนั้นค่ะ ทุกคนก็มีชื่อเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราสื่อจะส่งชื่อตามไปให้ย้อนหลังทุกคนเลยนะคะ หลายคนอาจจะงงว่า เราซื้อคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้คือชื่อคน ก็คือถ้าเป็นชื่อคนหรือชื่อประเทศ ชื่อเฉพาะอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวพินอินที่เป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ ตัวแรกจะเป็นพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ อย่างเช่น หวังเสี่ยวหวาเห็นไหมว่าตัว ดับเบิลยู หรือตัว U อะก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นชื่อคนค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ อ่านว่า他是我爸爸他是我爸爸他是我爸爸เขาคือพ่อฉัน ทาตัวนี้แปลว่าเขาที่เป็นผู้ชายชื่อแปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือ我แปลว่าฉัน ป้าป่าแปลว่าพ่อ ประโยคนี้ถ้าแปลตรงๆเลยก็จะแปลว่าเขาคือฉันพ่อ จะงงๆใช่ไหมคะนักเรียน งั้นเราก็ต้องสลับป้าป่ากับคำว่าวอนะคะ ก็จะแปลว่าเขาคือพ่อฉันนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปอ่านว่า他是我妈妈他是我妈妈他是我妈妈เขาคือแม่ฉัน ทาตัวนี้แปลว่าเขาที่เป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อเหมือนเดิมค่ะ แปลว่าเป็นหรือคือ วอก็เหมือนเดิม แปลว่าฉัน มาม่าแปลว่าคุณแม่ ประโยคนี้แปลตรงๆก็จะแปลว่าเขาคือฉันแม่ งงใช่ไหมคะ อย่างที่เราซื้อบอกเมื่อกี้นี้ว่าให้เอาคำว่าวอกับคำว่าป้าปาสลับกัน อันนี้เหมือนกันเลย เอาคำว่าวอกับคำว่ามามาสลับกัน ประโยคนี้ก็จะแปลว่าเขาคือแม่ฉันนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ อ่านว่า我爱妈妈我爱妈妈我爱妈妈我แปลว่าฉัน อ้ายตัวนี้นะคะ เราซื้อสอนไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้ว อ้ายแปลว่ารัก มามาเหมือนเดิม แปลว่าคุณแม่ ประโยคนี้แปลตรงๆเลยค่ะว่าฉันรักคุณแม่นั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปอ่านว่า 妈妈爱我妈妈爱我妈妈爱我妈妈แปลว่าคุณแม่ อ้ายแปลว่ารัก วอแปลว่าฉัน ประโยคนี้แปลตรงๆว่า คุณแม่รักฉัน เหมือนประโยคเมื่อกี้เลยค่ะ ที่บอกว่า我爱妈妈ประโยคนี้บอกว่า妈妈爱我เราสามารถพูดเป็นใครรักใครก็ได้เลยค่ะ แค่เปลี่ยนข้างหน้าและเปลี่ยนข้างหลังค่ะ แต่ยังคงคำว่าอ้ายไว้ตรงกลางเหมือนเดิม อย่างเช่น เราซื้อจะพูดว่า ฉันรักคุณครู ก็ต้องพูดว่า我爱老师我爱老师ถ้าจะบอกว่าฉันรักคุณพ่อ พูดว่า我爱爸爸อะไรอย่างนี้ค่ะนักเรียน และประโยคต่อไปนะคะ อ่านว่า我爱爸爸妈妈我爱爸爸妈妈ฉันรักคุณพ่อคุณแม่我แปลว่าฉัน อ้ายแปลว่ารัก ป้าป่าแปลว่าคุณพ่อ มาม่าแปลว่าคุณแม่ ทั้งประโยคนี้ก็แปลตรงๆเลยค่ะว่าฉันรักคุณพ่อคุณแม่ เก่งมากทุกคน ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราเปิดไปที่หน้าที่หกนะคะ เราดูที่ตัวการ์ตูนที่อ่านหนังสืออยู่นะคะ ตรงนั้นอ่านว่า ตู่เคอเหวิน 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 แปลว่า อ่านเนื้อเรื่องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้พวกหนูฟังหนึ่งรอบนะคะ และหลังจากนั้นเราจะอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ 一二三我爱爸爸妈妈我是王小华他是我爸爸他是我妈妈我爱爸爸妈妈อ่า เสร็จแล้ว ต่อไปนี้เราจะมาเริ่มอ่านไปพร้อมๆกันช้าๆนะคะ 一二三我爱爸爸妈妈我是王小华他是我爸爸他是我妈妈我爱爸爸妈妈很棒เก่งมากค่ะทุกคน คราวนี้เราจะแปลทั้งประโยคนี้อีกรอบหนึ่งให้ฟังนะคะ我爱爸爸妈妈แปลว่า ฉันรักคุณพ่อคุณแม่我是王小华ฉันคือหวังเสี่ยวหวา他是我爸爸เขาคือพ่อของฉัน他是我妈妈เขาคือแม่ของฉัน我爱爸爸妈妈ฉันรักคุณพ่อคุณแม่ วันนี้ก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เวลาเราจะจากกันพูดว่ายังไงคะ ใจเจียน ถูกต้องค่ะ ใจเจียนนะคะทุกคน